จะมา
มาทำอะไรมาทำอะไรวันนี้
ไหว้ ไหว้ ไหว้ศาลใน หน้าบ้านนะคะวันแรกค่ะ
มื้อนี้วันอย่างนี้วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้ปฐมนิเทศค่ะ
ไม่ ใช่ปฐมบันเทิงศิลป์นะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ ปฐมนิเทศคำผุนร่วมมิตรพี่น้อง
ใช่ค่ะ
สคริปต์บ่ผ่านด้วย
เออ
สคริปต์บ่ได้จัด
น้องเขาพูดขัดข้องค่ะ
เออใช่ค่ะเออถามพี่เขาได้
ถามหนูได้
อันนี้น้องดุดดาวเนาะ
สวัสดีค่ะเด็กใหม่ค่ะ
อยู่ตั้งแต่ป้ายอันกากเพชรปุตต้นนี้
เด็กใหม่ค่ะสวัสดีนะคะติดตามด้วยนะคะไม่ต้องดูเพจนี้นะคะดูข้างในก็ออกเลยค่ะไป
ตั้งแต่อันรูปปั้น
<laughs> แรงมาก
ดูหนูค่ะ
อันตั้งแต่อันมีรูปปั้นอันช้างรูปปั้นม้าอยู่อันในหน้าเรือนพู้นล่ะ
แรงอยู่นะ
<chuckles>
อันนี้เป็นบรรยากาศนะพี่น้องบวงสรวงนะครับวันแรกเป็นบรรยากาศมาไหว้ ศาลนะครับศาลพระภูมิหน้าบ้านพี่น้องของทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะครับ ฟ้าปีนี้เขามีฮอตดาวเด้อพี่น้อง อันนี้ใครครับเนี่ย
Creator TikTok ค่ะ
เออทุกคนรู้จักกันดีเนาะน้องลูกเต๋าดาวบ้านนาพี่
เพิ่มหน่อยนะจะ400,000แล้วฉลองที่นี่400,000
เออ
400,000ผู้ติดตาม
<laughs> บอกคนมาติดตามช่องพี่ด้วย
ทุกคนมาติดตามช่องพี่เจนนะคะ
มึงอะ 400,000ไอเนี่ย 400
เอออันนี้400ยังไม่พูดเลย
เมื่อคืนก็ขายได้ 4,000 ขายโจ๊ก
หยุดนะ หยุด นี่ต่อหน้ากล้องนะไม่งั้น
<laughs>
ถ้าไม่หยุดกูจะแจ้งความ
ขายโจ๊กเหรอครับพี่
บีมหยุด
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับไหว้ศาลหน้าบ้านนะครับพี่น้องก่อนที่จะทำการแสดงก่อนที่จะทำการซ้อมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะครับ
เดี๋ยวเรา
เป็นบรรยากาศนะครับไหว้ศาลนะครับหน้าสำนักงานคำผุนรวมมิตรพี่น้องตอนนี้ก็มีคุณพ่อวิทูลนะครับ ผู้บริหารวงคำผุนนะครับบอสโจโฉนะครับคุณแม่จามารีนะครับบอสดีมนะครับพี่น้อง พาสิมันนี่กับสิพาลูกน้องนะครับพาน้องๆแดนเซอร์นะครับเข้าร่วม
อ่าทุกคน
ไหว้ศาลนะครับ
ทุกคนได้แล้วลูกได้ถูกแล้วเนาะ
หน้าสำนักงานนะครับ
ทุกคนนั่งลงลูกทุกคนนั่งลงครับทุกคนนั่งลงเด้อนั่งลงลูกนั่งลง
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สาธุข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางข้าแต่อีพ่อคำผุนรวมมิตรอีแม่สมพรผานคำข้าแต่เจ้าปู่เจ้ายาเจ้าที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้เมื่อนี้ลูกหลานคำผุนรวมมิตรนะครับถือว่าเป็นมื้อเลิกย่ามย่ามดีถือว่าเป็นมื้อซ้อมมื้อแรก ให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณทวดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายอยู่ณสถานที่แห่งนี้จงซอยปกป้องคุ้มครองรักษาลูกๆครอบครัวคำผุนรวมมิตรสุขสุขคนให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่รอดปลอดภัยให้มีงานเข้ามาหลายๆเด้อสา
สาธุจาก400งาน
อธิษฐาน
นะครับมาจากสกลนครครับผม ไม่เห็นเขา
บรรยากาศนะครับการแนะนำตัวพี่น้อง
สวัสดีค่ะน้องปอมค่ะ 16 ปีค่ะจากบึงกาฬ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นค่ะ อายุ 16 ปีค่ะ
อีเอียงกะโลก
เอานี่เด
เอา
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นค่ะ อายุ 15 ปี มาจากสารคามค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเกมนะครับ อายุ 26 ปี มาจากอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ